มาดูขั้นตอนการเจาะรูด้วยเครื่องตีธงกันบ้างครับคลิปนี้ ขีดเส้นให้ตรงวัดขนาดให้ตรงแล้วก็มาอัดแบบเข้านะครับผม ต้องเป็นการเรียงเอาเองนะครับผม นี่ก็เป็นการอัดแบบ เจาะรู เป็นยางรอง รูไหนดีไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนรูไหนไม่ดีมันอ้า เราก็ถอดออกมาเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ตั้งให้ตรงใหม่ ต้องเอากระดาษหรือยางหรือเหล็กยัดนะครับผมเนี่ยกันรูบาน ปั๊มปั๊มเจาะเจาะไปบานเสียหาย ปกติเขาจะใช้เครื่องปั๊ม ทำบล็อกทำไดคาร์ดมานี่เรียงด้วยเครื่องตีธงครับเรียงเอง ตั้งให้ตรงขีดทรงขีดเส้น ขีดให้ตรงกลางวัดให้ได้ขนาดแล้วก็มาเรียง มีหลายแบบครับผม พิมพ์หน้าหลัง นี่ก็ตั้งเสร็จแล้ว เจาะแกะรูดูให้หมดขาดไม่ขาดตรงไม่ตรง โอเคก็เริ่มปั๊มได้เลยครับผม บางขั้นตอนอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะถือกล้องเอง ถ่ายเอง เลยไม่สะดวกต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่ก็ปั๊มไปทำเป็นก้อนละสองร้อย ปั๊มไปเรื่อยๆก็ทำเป็นก้อนละสองร้อยครับมันจะมีเบอร์ตั้งอยู่เดี๋ยวให้ดูนะครับผม เบอร์ number อยู่ข้างล่างเครื่อง นี่ก็เป็นงานที่สอง ตัวนี้จะเป็นงานสปอร์ต ยู วี แล้วเคลือบด้วยพลาสติก นี่ก็เป็นป้ายแขวนเหมือนกัน สปอร์ต ยู วี นี่จะสวยงามมากเลย ตัวจะเงา นูนขึ้นมา ก็ปั๊มไปเรื่อยๆ นี่ก็ทำก้อนละสองร้อยเหมือนกัน นัมเบอร์จะอยู่ข้างล่างเครื่อง ถ้าวิ่งเกินแล้วก็นับออก ต้องคอยต้องเช็คดูเรื่อยๆ ปั๊มไปต้องคอยหยุดคอยเช็คดูรู เจาะขาดไม่ขาดเราต้องคอยแกะดูตลอด ตรงไม่ตรง เพื่อให้ได้งานคุณภาพ ออกไปทุกชิ้น เห็นเงาเงาครับผม สปอร์ต ยู วี จะเห็นเป็นเงาเงา สปอร์ต ยู วี ตัวมันจะลอยนูนขึ้นมาสวยงาม ถ้าเห็นด้วยตาเปล่าจะสวยมากเลย นี่กล้องมันจับไม่ค่อยได้นะครับผมต้องขออภัยด้วย เอียงซ้ายเอียงขวานี่ก็พิมพ์หน้าหลังนะครับ ผมพยายามเล็งเอียงเอียงให้ดูแล้วยัง <laughs> ยังไม่ค่อยจะเห็นเลยต้องดูด้วยตาเปล่าจะสวยมากเลยครับเนี่ย ดูเจาะอยู่ด้านบน เงาวับวับถ้าเห็นหมดทุกตัวเนี่ย สามแถวเนี่ย ตัวหนังสือตัวใหญ่สีแดง ตัวกลางแล้วข้างล่างนี่ ถ้าเห็นด้วยตาเปล่าจะสวยมากเลย อันนี้เป็นด้านหน้าครับผม นี่ก็เป็นด้านหลังต้องพิมพ์ให้ตรงกันด้วย นี่ก็เป็นงานที่เสร็จแล้ว มัดก้อนละสองร้อย นี่ก็เป็นสีน้ำเงินเข้ม สีเดียว หน้าเดียว ส่วนตัวนี้ก็เป็นงานสปอร์ต ยู วี ตัวที่สอง พิมพ์หน้าหลัง เคลือบด้วยพลาสติก ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ